โรงเรียนแก้ก่อ
เก๊กรอยัง อ่ะเก๊กรอ
ให้ก่อนมาเปิ
ยิ้มเห็นฟัน สวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับรายงานตัว ชื่อเด็กชายอะไรครับ
แต่จะนั่งที่คุณจริง
กำกุลอะไรครับ
คุ
กุลอะไรครับ
ณหมา
<laughs> ทำกุลอะไรครับ
คุณหมา
ทำคุณหมาก้างอะไรครับ
ข้าออนดา
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ที่จริง
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรครับ
น้องเก่ง
น้องเก่งสุดหล่อหรือปะครับ
น้องเก่งจุดอ
เรียนที่โรงเรียนอะไรครับ
ที่ไปส่งไปก็แบก
เป็นลูกใครครับ
ไปดูน้องเก่ง
เป็นลูกแม่อะไรครับ
ไปดูแม่จ้า
แม่อะไรครับ
แม่ อะไร
แม่ชื่ออะไรครับ
อะไร
แม่ชื่ออะไรครับ
ไม่อะไร
แม่ชื่ออะไรครับ
ไม่อะไรครับ
ตอบสิครับ ชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
พ่อชื่ออะไรครับ พ่อชื่อเรือเอกอะไรครับ
กิ้ง
ว้ายพ่อชื่อเรือเอกอะไรครับ เดี๋ยวค่อยหลอกกิ้งกือแม่สิ
กิ้ง
พ่อชื่อ
กิ้งกิ้ง
ครับครับครับ
กิ้ง กิ้ง
ครับกลัวกลัวครับ พ่อชื่อเรือเอกอะไรครับ
นายอินนายอินก็อลา
น้ำ ครับทำงานที่ไหนครับ พ่อทำงานที่ไหนครับ ทำงานที่ไหนครับ พ่อทำงานที่ไหนครับ บอกกับกล้องก่อนเลยพ่อทำงานที่ไหนครับ ทำงานที่ไหนลูก คุณไก่มันเก่งไม่รู้แน่เลยอ่ะ เก่งใหญ่พ่อทำงานที่ไหนครับ
ขอจะมาที่ขอ
ต่อแล้วทำงานเป็นอะไรครับ
ในรถเอเอก
แล้วเรือเอกทำงานเป็นอะไรครับ เป็นทหารอะไรครับ
เรือเรือ
ทหารอะไรครับ
เรืออะไรที่ฝา
อ๋อแล้วคุณยายอะครับ
ใจ
คุณยายชื่ออะไรครับ
ใจใจที่ไหน
คุณยายน้องเก่งชื่ออะไรครับ
ที่ไหนครับ
ชื่ออะไรครับ
ที่
ชื่อยายอะไรครับ ชื่อยายอะไรครับบอก
จริงแล้ว
คุณยายชื่ออะไรครับ ชื่อ
ที่ไหน
ยายอะไรครับ
ที่ไหน
ยายชื่ออะไรครับ
ที่ไหน
เอ้าก็ถามแม่ถามหนูไงคุณยายชื่ออะไรตาชื่ออะไร
ที่ไหน
ลุงชื่ออะไร
ที่ไหน
ก็แม่ถามหนูหนูต้องตอบสิลูก ยายอะไรลูก ยายอะไรครับ
อะไร
เอ้าก็แม่ถามน้องเก่งอะ
อะไร
ยายแอล
แล้ว
ตาอะไร
ตาลืม
ลุงอะไร
จุงเอง
ลุงอะไร
ได้นะ จกละ
ยายทำงานอะไรครับ
ตาขอที่มาเจ้า
ยายอะยายอะ ฮัลโหลทะเลแท้เลยล่ะหมาชื่ออะไรครับหมาน้องเก่งชื่ออะไรลูก น่ะ ชื่ออะไรครับ
จูโบ
<laughs> เก่งจังเลย และอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยเสื้อเนี่ยเด็กชายอะไรครับ
จะก่อน
นามสกุลอะไรครับ
มันหนัก
อันนี้อะไรลูก
ว่ามันหนังไป
คุณครูชื่ออะไรครับ
คือตัวปะจะไปบาบอย
ชื่ออะไรมั่งครับ
ที่ปะปะปะ
ลึ่ง
บอย
สคูล
คือลง
teacher
เกียน
teacher
เยอะลา
teacher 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 อะไรครับ
เยอะ กู
ครู book เหรอครับ book อะไรครับ
พูดยังดื้อ
Pen นะครับ เดี๋ยวหล่น pen นะครับ pen อะไรครับ
เป็นไหน
Pen อะไรครับ
เป็นดิว
Pen อะไร
เป็นได
Pen ปากกา pencil ล่ะ
เป็นจินจินดอ
อ๋อ อะไรอีกอะ ม็อบ
ต้องยักโก้
ไปไหนเล่า
ต้องยักโก้นะ